โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะครับ นาน้ำท่วมนะครับตรงนี้ ใช้เป็นกบยางศรพิษนะครับเหมือนเดิม โดนอีกตัวหนึ่งโดนอีกตัวหนึ่งกัดกบยางศรพิษ เป็นปลาช่อนนี่ ตีไปไม่กี่ไม้ครับพุ่งออกมากัดเต็มๆเลย นี่ครับปลานานะครับ กัดกบยางศรพิษโอ้โหคายปลาอะไรออกมาเนี่ย นี่ครับ กบยางศรพิษนะครับผม นี่ สุดยอดมากปลาช่อนก็ไซส์อ้วนเลยครับปลานานะครับ นาเดิมครับผมตรงนี้พุ่งออกมากัดเต็มๆเลย คือตรงเนี้ยคือมันเหมือนกับแบบว่าปลามันเพิ่งขึ้นมาจากคลองครับตรงเนี้ยมันเป็นคลองเนี่ย ตรงเนี้ยมันเป็นคลองนะครับ น้ำมันเอ่อขึ้นมาครับฝนมันตกหนักนะครับตรงนี้ โอเคครับผม กบยางศรพิษ สุดยอดมากครับปลานาครับ ไปเดี๋ยวลุยกันต่อครับผม